แพงที่สุดพี่น้อง หลายแสนกีบก็บ่พอ แพงกว่าสามร้อยบาทพี่น้อง อาจจะตกเป็นพันบาทก็ยังบ่พอ เพราะว่าเขาเอาเปรียบเอารัดประชาชน ใช้อินเทอร์เน็ตบางเทื่อเปิดขึ้นมาใส่ได้ไปสี่หานาทีสามนาทีเบิดแวบก็มีบางครั้งแทนที่สี่กุ้มได้มือหนึ่งหันไปเบิ่ง YouTube แหงเบิดไว้ และก็บ่มีบอลทวงบอลถามเบิดแล้วก็แล้วไปต้องได้เติมใหม่คันอยากใส่เขาเอารัดเอาเปรียบประชาชนในทุกด้านพี่น้องประชาชนบ่มีบอนห้องเฮียนบ่มีบอนต่อว่าต่อขานการปกป้องผู้ที่บริโภคก็บ่มีผู้ใดสนใจถูกซื้อจ้างไปเบิดแล้วถูกขายตัวไปเบิดแล้วนี่คือความจริงพี่น้องแล้วลาวเฮาอยู่กันแบบนี้มันสิอยู่จังไดพี่น้องมีแต่ความลำบากมีแต่ความยากจนมีแต่ความกระวนกระวายต่อชีวิตต่อทรัพย์สินต่อการดำรงชีวิตประจำวันเดือดร้อนไปทุกยอมยาลูกลาวหลานลาวตกเป็นทาสเสพยาบ้าและลักมักซกพี่น้องกลายเป็นคนที่บ่ฟังกลายเป็นคนที่ว่าเสียเสียไปแล้วความทรยศขี้คดมีเต็มบ้านเต็มเมืองเหือนมันหัวมาแต่ลบผู้นำระดับประเทศเฮ็ดแนวบ่ดีลูกหลานผู้เล็กผู้น้อยเขาก็เอาแบบอย่างดังนั้นสังคมลาวเฮาสิอยู่แบบนี้ต่อไปได้จากวันจากมือจากปีเฮาสิอยู่กันเป็นแบบนี้บ่การขี้ลักการโลภความอาธรรมความบ่เที่ยงธรรมเกิดขึ้นทุกยอมยากสบายดีทวรลุงสุนทรามาเว้ามาย้ำมาอธิบายเพื่อให้ลูกหลานมีจิตมีใจเดี๋ยวนี้เงินเดือนแรงงานขั้นต่ำนั่งอยู่ในห้องการแท้ๆเรียนจบมาแท้ๆเป็นเลขาสมมุติเป็นนักบัญชีสมมุติเป็นการเงินสมมุติก็ได้แต่ร้อยร้อยดอลเดือนละล้านล้านสองสุดเท่านั้นผู้ได้หลายก็หันก็เป็นเส้นเป็นสายแต่ผู้บ่มีเส้นมีสายนี่อยู่ขั้นนั้นแหละพี่น้องสูงสุดก็เป็นสองล้าน สอง ล้านกับประมาณ หกพัน อยู่ประเทศไทยเขาบ่เอา หกพัน งานต่ำๆก็อย่างน้อยก็แม่น เก้าพัน ขึ้นเมือ ขนาดไปเลี้ยงงัวให้เขายัง เก้าพัน สิบพัน ต่อเดือน กินน้ำพร้อม กินอยู่น้ำพร้อม นั่นมันแตกต่างกันบ่พี่น้อง สมัยก่อน พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คนไทยต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์ ไปเป็นกรรมกร ไปเป็นคนงาน ไปเป็นคนเฮ็ดไร่ไถนา หรือว่าไปอยู่ประเทศลาว ไปตั้งบ้านตั้งเฮือนอยู่ลาว หลวงหลายภายมาก มีกันอยู่ทุกบ่อนทุกที่ในเวียงจันทน์ ผู้ใดอยากฮู้ไปถามโลด คนที่มาตั้งบ้านเฮือนก่อนพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าอยู่ในลาว มาจากประเทศไทย บางคนก็ทนต่อระบอบอันนี้บ่ได้ ก็ได้หนีกลับคืนมาอยู่ประเทศไทยก็มี ส่วนใหญ่แม่นบ่หนี เพราะว่าเขาเจ้าตั้งหลักตั้งฐานมีเฮือนมีซานแล้ว เขาเจ้าก็อดอยู่ฮอดคู่มือนี้บ่ได้หนีไปตามกระแส ดังนั้นแหละพี่น้อง อันนี้คือความจริง แต่ปัจจุบันนี้ตรงกันข้าม ลาวเฮาต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย เป็นหลายแสนคน ถึงจะทุกข์จะยากจะลำบาก แต่รายได้สูงกว่า สามารถส่งเงินให้พี่น้องปลูกเฮือนปลูกซาน ซื้อดินซื้อดอนได้ อันนี้คือความจริง มันปฏิเสธบ่ได้ดอกพี่น้อง ในเมื่อแรงงานหลั่งไหลหนีจากประเทศ ประเทศก็ด้อยพัฒนาลง เพราะว่าแรงงานบ่ได้อยู่ เพราะว่าการพัฒนาประเทศนั้นต้องอาศัยบุคลากรพี่น้อง นับตั้งแต่กรรมกรฮอดเจ้าฮอดนาย ต้องอาศัยแรงงานในประเทศผลักดันให้เศรษฐกิจดี อันนี้เศรษฐกิจหนีเบิดแล้ว คนบริโภคหนีเบิดแล้ว การขายการบริโภคมันก็เป็นการสร้างงานพี่น้องลูกหลานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เป็นการสร้างงาน การกินการอยู่ก็เป็นการสร้างงานเฮ็ดให้เศรษฐกิจหมุนเวียนสะพัดอยู่ในประเทศ แต่ปัจจุบันนี้มันตรงกันข้าม ลาวเฮาเสียเปรียบ ยังบ่เท่านั้นในปัจจุบันนี้นะ คนเจ๊กหลั่งไหลลงมาอยู่ลาว มาญาติอาชีพ ตั้งห้าน ขายปีกย่อยเซยเฮ็ดให้เขาขายได้อย่างสบาย บ่มีผู้ใดไปเกือดไปห้าม คนลาวเฮ็ดหยังบัดนี้บ่เฮ็ดหยัง อยู่บ้านถ้าผัวคอร์รัปชันมาได้ก็กิน ลิ้นไพ่เข้าการพนัน เบิดเบิดอาชีพ สังคมตกไปเป็นสังคมเปื่อยเยื่อย บ่ได้ค้าบ่ได้ขาย บ่ได้พัฒนา บ่ได้เอาใจใส่ สังคมเปื่อยเยื่อย สังคมเปื้อเปื้อนเกิดขึ้น นอกจากนั้นแล้วก็มีการค้าประเวณี มีลูกปฏิวัติที่มาอยู่อเมริกาพี่น้อง ข้าพเจ้าบ่ทันได้บอกชื่อว่าแม่นไผ แต่งงานมานำพวกลาวขาวนี่แหละนำพวกสร้างสามหัวนี่แหละ มาอยู่ในต่างประเทศ เดี๋ยวนี้ พากัน ข่าวนิยมโสมสอบย่องย่อผักหลักเพราะว่าเป็นลูกปฏิวัติ พอเหตุการณ์ปฏิวัติ มาอยู่ในอเมริกาแต่เกลียดชังอเมริกา ด่าอเมริกาประณามอเมริกาทุกมื้อ แต่ตัวเองมาอยู่ในอเมริกา อันนี้ก็มีพี่น้อง นอกจากนั้นแล้ว ยังฉวยโอกาส ใส่ให้ป้ายสี โดยบ่ฮู้เหตุฮู้ผล โดยบ่เข้าใจ อันนี้แหละพี่น้อง ความเสื่อมเหล่านี้ เราต้องได้เปิดโปง ให้เหตุผลแบบนี้เราต้องได้ประณาม บาดีลี แม้นพวกเขาเท่านั้น ที่จะเว้าความจริง จะสื่อสารในคนทั้งประเทศทั้งโลกได้รู้จักความจริง ได้เข้าใจความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเขา ลูกหลานก็ขยายมวลชนขยายตะนางไป ส่งเสริมไป สื่อสารไป ซักชวนอวนต้านเข้ามาเป็นพลัง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว มีแต่พลังเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม และแผ่นดิน ให้กลับคืนมาสู่เสรีภาพประชาธิปไตย เฮาอย่าคิดว่าเฮ็ดหยังบ่ได้ หลายคน บ่เข้าใจ การต่อสู้บ่แม่นว่าจะต้องไปเฮ็ดเอง บ่แม่นว่าจะต้องได้ลงมือเองถ้าบ่ถึงเวลา การต่อสู้คือการสื่อสาร ปลดปล่อยตัวเองออกจากความเสื่อเสื่อแบบผิดๆปลดปล่อยหมู่คู่ออกจากความเสื่อแบบผิดๆเอาเหตุเอาผลเอาความจริงไปให้ข้าเจ้าฮู้ข้อมูล และซักชวนอวนต้าน ให้มาร่วมกัน เป็นขบวนการ เป็นหน่วยงานเดียวกัน และสื่อสารให้เข้าใจกว้างไปเรื่อยๆ ปากต่อปากหูต่อหู ซักชวนมาฟังลุงสุนทรา และร่วมมือลุงสุนทรา ในอีกบ่นานเขาก็จะมีโอกาสได้ร่วมงานกัน แก้ไขปัญหาของประเทศของชาติ มีแต่น้ำมือของประชาชนเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เขาได้มาดูอยู่อำนาจ เขาเข้ามาได้ปกครองประเทศก็ย้อนประชาชนเข้าใจผิด เพราะว่าในสมัยก่อน รัฐบาลพระอาณาจักรลาวบ่ได้อธิบาย บ่ได้โฆษณาชวนเชื่อ บ่ได้ชี้แจง เขาก็เลยเข้าใจผิด นักเรียนนักศึกษาปัญญาชนครูบาอาจารย์ คิดว่าได้ระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์มาแล้วสิดี เพราะว่าคิดว่าสังคมนิยมนี่มันเท่าเทียมกัน มันบ่มีเจ้านาย มันบ่มีเจ้าชีวิต มันบ่มีพญา เออ เขาคิดว่าได้แล้วสิเท่ากัน พวกใดที่พอท่านได้เคยเป็นคอมมิวนิสต์ก็อยากได้คอมมิวนิสต์อยากได้เท่ากันบ่อยากให้มี อยากปลดลงมาหมด อยากให้เป็นสหายหมดบางคน นี่ คนที่บ่ทันแซบบ่ทันกินบ่ทันซีมก็อยาก ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมาชี้แจงไว้ก่อน อย่าไปอยากเด้อลัทธิคอมมิวนิสต์จังเฮียกฮ้องถึงพี่น้อง คนภาคอีสาน คนลาว คนไทย อยู่ในภูมิภาคนี้ อย่าไปเชื่อลัทธิคอมมิวนิสต์ข้าพเจ้าได้เอาตัวอย่างมาชี้แจงแล้ว ในเมื่อมันบ่ทันได้กำอำนาจ มันเว้าคือ ข้าพเจ้าเห็นกับตา เวลามันอยู่ในป่า มันบ่มีศึก มันไปเกี่ยวเข่าซอยประชาชน มุงเฮือนซอยประชาชน มันสร้างละครน้ำเน่า ขึ้นมาตบตาประชาชน ประชาชนว่าจังใด โอ้ย จังแม่นการปฏิวัติเพิ่นดีแท้ๆ เบิ่งแม่ มื้อวานนี่คือเพิ่นก็มามุงหลังคาเฮือนซอยแม่นางสีได้ โอ้ย จังแม่นปุกมื้อเดียวแล้วพอเพิ่นมาเป็นสิบกว่าคน เจ้าของบ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่เพิ่นเบิดปุกซอย มุงหลังคาซอย บอกต่อๆกันไปซากันไป ประชาชนเลยเสื่อหลงการเสี่ยม หลงการโฆษณาของเขา มือต่อไปเขาเฮ็ดจังใด เขามาอีก เขาก็เอายามา เอายาวิตามิน บี สิบสอง บีดูสเขาห้อง เอายาวิตามิน บี สิบสอง นั้น มันเหลืองๆได้หน้ามัน หลอดหนึ่งหักไปดูดเข้าสีแดงมา ฉีดใส่น้ำน้ำทะเลพันลิตรอ่าพันซีซีบ่แม่นหนึ่งลิตรเนาะฉีดเข้าไป มันก็เหลืองเออเฮอเลย ບາດນີ້ນ້ຳເກືອກວດນັ້ນເປັນກວດບັກໃຫຍ່ ກວດລະລິດ ກວດແກ້ວ ມັນກະດູດເອົານ້ຳເກືອນັ້ນໃສ່ສະແລງໄປສີດໃຫ້ປະຊາຊົນຜູ້ລະຊີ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 ໄປ ແລ້ວມັນກໍໃຫ້ໜ້າມ້າຂອງມັນໂຄສະນາວ່າເຈັບຢູ່ ຫາກແຕ່ວ່າດີ ສີດໄປແລ້ວດີ ເບິດທົ່ວບ້ານທົ່ວເມືອງກໍປະກາດວ່າພວກເຂົານັ້ນມີຢາດີ. ອັນນີ້ຄືການໂຄສະນາ ປະຊາຊົນຖືກຈິດຕະວິທະຍາຄອບຄອງ ກໍເລີຍປາກຕໍ່ໆໄປ ທຸກຢ່າງດີເບິດ ເຂົາໂຄສະນາໃຫ້ພວກນີ້ ພີ່ນ້ອງ. ບັດຕົວຈິງແລ້ວມັນເປັນການໂຄສະນາຊວນເຊື່ອ. ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເວົ້າໃຫ້ປະຊາຊົນຟັງວ່າ ມາ ຂ້ອຍຊິສີດຕອນນີ້ ພວກເຈົ້າຊິວ່າດີບໍ່? ເອົາ ບີ ສິບສອງ ກັບອັນນ້ຳເກືອໃສ່ກັນແລ້ວປະສົມໃສ່ກັນເລື່ອງເອີເຮີ ແລ້ວສີດເຂົ້າໄປໃຫ້ນີ້ ເຂົາຫົວພີ່ນ້ອງ ເຂົາຫຼົງເຊື່ອສະໄໝນັ້ນ. ມາດຽວນີ້ເປັນอะไรล่ะພີ່ນ້ອງ? ມັນໄດ້ເປັນຄືທີ່ມັນເຮັດບໍ່? ມັນໄປມຸງເຮືອນຊ່ອຍບໍ່? ມັນໄດ້ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອບໍ່? ມັນໄດ້ເບິ່ງແຍງດູແລບໍ່? ມີທາງ. ໃນເມື່ອມັນໄດ້ອຳນາດແລ້ວ ຍ່າງກາຍໜ້າບ້ານມັນຍັງບໍ່ຢາກໃຫ້ກາຍ ເພາະບ້ານມັນເປັນວິລາແລ້ວ ມັນງາມແລ້ວ ມັນໄດ້ຢູ່ດີກິນດີແລ້ວ ມັນຢ້ານເຮົາໄປຍາດກິນນ້ຳມັນ. ສະຫາຍມັນກໍບໍ່ໃຫ້ເວົ້າແລ້ວ ແຕ່ກ່ອນມັນໃຫ້ເວົ້າເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຫັນບໍ່? ມັນບໍ່ໃຫ້ໂດຍ ດຽວນີ້ໂດຍແລ້ວ ດຽວນີ້ມີອາຍາຂຸນເສິກແລ້ວ ດຽວນີ້ນະ ມີອາຍາສິດແລ້ວ ມີເຈົ້ານາຍແລ້ວ ດຽວນີ້ນະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມັນເປັນແນວນັ້ນແລ້ວ ເຮົາຍັງບໍ່ທັນຕື່ນວ່າ ແຕກໂຕນກັນທີ່ສຸດຄູ່ມື້ນີ້. ສັງຄົມຊັ້ນສູງ ເມຍຂອງມັນໃສ່ສາຍແຂນຮາວໂປມືນີ້ ສາຍຄໍຮາວໂປມືນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະຕາກະແຕັບຫອຍຊອກ ກະເປົາຫຼຸຍ ໄປຊື້ມາແຕ່ປາຣີພຸ້ນ ສັ່ງຊື້ ເຫັນບໍ່? ເຂົາເຮັດເອົາບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເອົາເງິນມາແຕ່ໃສ? ເງິນເດືອນເທົ່າໃດ? ເງິນເດືອນຂອງມັນບໍ່ຮອດພັນຊ້ຳ ປະທານປະເທດມັນ. ແຕ່ວ່າພວກມັນກິນເງິນກ້ອງໂຕະ ກິນເງິນຄອມມິດຊັນ ຂາຍຄຳ ຂາຍປ່າໄມ້ ໃຫ້ສຳປະທານ ຍັກຍອກອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ພາກັນລ່ຳລວຍຂຶ້ນມາ. ເຈົ້າຊິກວດຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍເຫັນເຈົ້າເຮັດ ສູ່ຄົນສູ່ເຫັນຄວາມຜິດກັນ ກໍບໍ່ສາມາດຈະຕໍ່ວ່າຕໍ່ຂານຫຼືປະນາມກັນ ຈຶ່ງຍືດເຍື້ອມາຮອດທຸກວັນນີ້ ສີ່ສິບເຈັດປີ.